สวัสดีค่ะ ตอนนี้ใบเฟิร์นก็เลิกงานแล้วนะคะ ก็แม่ควานจัดผลไม้ไว้ให้แล้วนะคะ ขอบพระคุณพี่นุ่น ขอบพระคุณแม่หน่อยนะคะ ที่เมตตานะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่ทรายด้วยนะคะ ในวันนี้ที่ได้เมตตาสนับสนุนป้อนผลไม้ใบเฟิร์นค่ะ ขอให้คุณแม่ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำร่ำรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ เฟิร์นดีใจมากเลย เลิกงานกลับมาได้กินผลไม้หวานนะคะ เพื่อนๆก็กำลังเลิกงานใบเฟิร์นมาหลังเพื่อนเลยค่ะวันนี้ โอ๊ย ทำไมน้ำตาไหลอ่ะวันเนี้ย เป็นอะไร ตาข้างนี้นะคะ ที่ใบเฟิร์นแบบไม่ค่อยดีนะคะ จะเป็นแผลนะคะ เวลาโดนสะกิดแล้วก็ทำให้เปิดแผลเปิดก็อักเสบค่ะ น้องจะต้องมียาประจำบ้านนะคะ ตลอดนะคะ เอามาจากคุณหมอโรงพยาบาลทางสุรินทร์นะคะ แล้วก็จะต้องล้างตาบ่อยๆนะคะ โอ้โหดู กินแบบหวานเจี๊ยบ มีแรงเลยนะคะ มีแรงเลย วันนี้ไม่ได้ทำโอที ดีใจมากๆเลย ได้ไปพักผ่อนเลยนะคะ กลับมาก็ได้กินผลไม้แล้วก็ได้เข้าไปพักผ่อนนะคะ บูปกรณ์ถอดชุดอยู่ข้างบนทำไมวันนี้อาเฟิร์นกินช้าจังเลย โอ้โห แตงโม แตงโมหวานเจี๊ยบ นี่ อือหือ อื้อหือ ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่เลย อร่อยไหม อร่อยไหม นี่นะคะ แล้วก็มีอ้อย มีแตงโม มีสับ เอ้ย ไม่มีสับปะรด มีอ้อย มีแตงโม แตงกวา แตง แล้วก็ข้าวโพดนะคะ ผลไม้ใบเฟิร์นต้องหลากหลายนะคะ <laughs>
ไอ้หมูกรอบเมื่อไหร่ผมหมูกรอบ
หมดแล้ว กินจน ไปสู่กินจนมา เขาถอดกรอบแรงโพด ตำบักหุ่งกระเพดเผ็ด ดูปากใบเฟิร์นใหญ่มากเลย <laughs> ปากเลยใหญ่ อืม ไหนเห็นว่าขนายแตก ขนายแตกบอก
อันนี้
แล้วหาเจอไหม
แตกอยู่แต่มันน่าจะรุดติดเนื้ออยู่
อ๋อระวังเด้อ
เออ
ดูดีๆ
ติดเนื้ออยู่ดึงออกบ่
ไปงัดอะไรมา มันแตกใหญ่ไหม
ฝนตก
ขนาดใหญ่ไหม
ครึ่งหนึ่ง
ไม่ขนาดใหญ่ไหม เท่าอันเก่าไหม เล็กๆ
อืมหน่อยๆเป็นไง ครึ่งหนึ่ง
โอ้ย อร่อยค่ะ โอ้ วันนี้ได้เลิกงานเร็วนะคะ ตรงเวลาหน่อยนะคะวันนี้ วันนี้แม่ควันก็ได้ไปหากับข้าวไว้ ได้พักผ่อนไว้นะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณแม่ทราย ขอบคุณ แม่หน่อยนะคะ ขอบคุณพี่นุ่นนะคะ เมตตาปิดร้านนะคะ ขอให้คุณแม่ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากติดตามช่องพังประกายแก้วด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
แหลก เบิดมา